วันนี้ปอบเปียะมีทำอะไรบ้างนะคะรายการวันนี้
วันนี้ก็มีตัดกรามนะคะ มีตัดคางกับพุ้งแก้ม แล้วก็มีเสริมขมับนะคะ
ทำเยอะขนาดนี้นี่คือจะช็อกไหมคะ ขอเอาปากกาทาบให้ดูเลย สังเกตนะคะ มันจะไม่เท่ากันอย่างแรงมาก เซ็งแล้วเนี่ย มาแล้วค่ะยันอาจารย์หนูค่ะ ยังไม่ได้ใช้ทำอะไร
เอาไว้รองอ้วก
จริงเหรอ จะอ้วนจริงเหรอ
บางคนโดนยาสลบแล้วอาจจะมีอาการแพ้มอร์ฟีน ก็เลยหลังจากการผ่าตัดก็จะมีการอ้วกขึ้น
อุ้ย อุ้ย นี่คือกระดูกที่ตัดออกมา สิบเอ็ด เซนคุณผู้ชม นี่นะคะ ใบหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ ก็เลยหน้าสด คอมก็แบก กระเป๋าเดินทางก็มี เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะไปไหน ครับนะคะ กลับปะคะ ที่จะไปอ่าโรงพยาบาลมิราดาปะคะ โอเคค่ะ แป๊บนึงค่ะ อะไร
พยาบาลนะคะไม่ใช่คลินิก
เฮ้ย โรงพยาบาลคุณผู้ชม ฉันต้องแบบว่าขอประทานอภัยด้วยนะคะ ที่นี่คือโรงพยาบาลหรูหรามาก ชื่อโรงพยาบาลเต็มๆชื่อว่าอะไรนะกี้
มิลาน่าค่ะ
มิราด้าก็คือแบบเหมือนน้ำแฟนต้าอะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่อุ้ยไม่ใช่
อันนั้นมันมิรินดา
ไม่ ไม่หลับเพราะกูนอนน้อยดอก
ที่นี่เขาบอกว่าเขาใส่ใจจริงๆนะคะ คือเป็นระดับโรงพยาบาลไม่ใช่แบบว่าเป็นคลินิกกุ๊กกูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมขนาดแบบพยาบาลอย่างเงี้ยยังหน้าตาดีเลยอ่ะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นผู้หญิงอย่างเราต้องอย่าหยุดสวยนะคะ วันนี้ปอบเปียะมีทำอะไรบ้างนะคะ รายการวันนี้
วันนี้ก็มีตัดกรามนะคะ มีตัดคางกับพุ้งแก้ม แล้วก็มีเสริมขมับนะคะ
ทำเยอะขนาดนี้นี่คือจะช็อกไหมคะ
ไม่ช็อกค่ะ เพราะเรามีหมอหมอวิสัญญีคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ค่ะ ตอนที่คนไข้ผ่าตัด
ใช่ รายการเยอะขนาดนี้ค่าใช้จ่ายอย่างคือเป็นล้านไหมคะ
โอ้ยไม่ถึงค่ะ
แน่ เป็นไงล่ะ ใครที่อยากมาทำสวยนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ มิราดา ทานข้าวล่าสุดก็คือตอนประมาณ
เที่ยงคืน
ห้าทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ห้าทุ่ม
ขนาดลูกอมยังอยากกินเลยอะ ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่ตอนแบบห้าทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ กินลูกอมก็ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะต้องงดเนาะ
กลืนน้ำลายได้ไหมคะตอนนี้
คืนได้
โอเค
<laughs> อยู่บ้างไหมอะคะ
มานิด ก็ไม่นิดน่ะ
ทนได้ไหม
พอทนได้อยู่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวลองไปคุยกับคุณหมอดูเผื่อคุณหมอจะให้จิบน้ำบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปพบกับคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างว่าเคสของปอเปี๊ยะคือแบบยากมากขนาดไหนคุณหมอทำได้หรือเปล่าหรือว่าต้องตัดหัวทิ้ง เดี๋ยวจะเป็นการปรึกษาคุณหมอครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องผ่าตัด ซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ปอเปี๊ยะได้มีโอกาสปรึกษาคุณหมอแล้วแหละว่าเคสของปอเปี๊ยะใบหน้าที่มันไม่เท่ากัน
ใบหน้าที่มันไม่เท่ากัน
คุณหมอเอาปากกาทาบให้ดูเลย
เอ่อให้ดูว่าถ้าตรงกลางเป็นอย่างนี้ไง
สังเกตนะคะ มันจะไม่เท่ากันอย่างแรงมาก มันสามารถแก้ไขได้หรือเปล่า คุณหมอว่ามันแก้ไขได้ ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าปอเปี๊ยะก่อนหน้านี้นะ ไปถามมาหลายที่ละ ทั้งคลินิกของไทย คลินิกของเกาหลี ทุกคนให้ความเห็นแบบว่าต่างกันหมดเลย บางคนบอกว่าทำได้ บางคนบอกว่าทำไม่ได้ บางคนบอกให้จัดฟันก่อนแล้วค่อยแบบผ่าตัดขากรรไกร บางคนบอกว่าต้องผ่าตัดขากรรไกรก่อนแล้วค่อยไปจัดฟัน บางคนก็บอกว่าไม่ต้องผ่าตัดขากรรไกร เอ๊ะ สรุปมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่าใช้จ่ายอะที่เราแบบไปปรึกษามา ไม่ต่ำกว่าล้าน
ไม่ต่ำกว่าล้าน
แต่ที่นี่เขาบอกว่ามีมีเงินแบบแสนสองแสนก็สามารถทำได้แล้วสวยเหมือนที่ไปเกาหลีเลยที่สำคัญนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าผ่าตัดขากรรไกรให้ยุ่งยากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังจากปากคุณหมอเลยดีกว่านะคะ
อืม
เฮ้ย ระหว่างที่เราเจอคุณหมอเขามีของว่างมาให้เรากินด้วยนะคะ เป็น snack นะคะ กินยังไงอะกี้อันเนี้ย
อุ้ยแรงอ่ะอันนี้คือกามค่ะ
อ้าวเหรอนึกว่านึกว่าเป็น
ใช่ เธอจะกินกระดูกเหรอคะ
นึกว่าเป็นของว่าง จริงเหรอทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
ก็คุณหมอแบบเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็บอกว่าตัดมาเยอะมาก
คุณหมอตัดมาเยอะมากโอ้
ใช
my goodness
่ ไม่ได้บอกทำแค่ปีสองปีนะคุณหมอทำมาเป็นสิบปี
โอ้ยรอด
ก็คือบางทีมันเป็นกลางที่มันบิดไงอย่างนี้ข้างนี้มากนิดนึง นะข้างนี้ลดนิดนึง
ใช่
ก็ดีเพราะว่าข้างนี้มันตอบไง
ค่ะ
มัน
คุณหมอแต่ว่าของหนูอะมันไม่ได้เบี้ยวแค่กรามมันยาวมาคางเลยค่ะ
ใช่ก็ตลอดแนว
ต้องต้องตัดแต่งตรงนี้เป็น
ใช่
V ด้วยใช่ไหมคะ
ตลอดตัว
คุณหมอเคสเนี่ยเป็นเคสที่ยากไหม
ก็ ธรรมดา
ธรรมดามากเลยใช่ไหมชิวๆมากเลยใช่ไหมคุณหมอ
เป็นไงตื่นเต้นไหมคะ
มาแล้วค่ะยันอาจารย์หนูค่ะ ตอนนี้หนูหิวมากเลยคุณหมอ
โอเคก็ ง่ายๆกินไม่ได้ทนได้ไหม
อดทนได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
อุ้ยแล้วกรามตัดออกเยอะมากเลยนะกรามปอกเปียะก็ผุเข้าไปอ่ะเห็นปะ
ว่า
คือกรามมันหลบเข้าไปแบบเนี้ย
มันไม่ได้ผาย มันไม่ได้ผาย
เออมันไม่ได้ผ่าแต่คือมันใหญ่นะแต่มันคือมันอยู่ข้างในไง เนี่ยอย่างนี้จะตัดยากอ่ะดูกรามนางจะแบบว่าหุบเข้าไปข้างในเห็นบางคนมันจะมีกรามแบบว่าอย่างเงี้ยออกมาเนี่ย
อีนี่เมื่อกี้บอกว่าบอกอยู่ว่าสบายสบายตัดง่ายไม่มีปัญหาอะไรพอหลังมาพูดคำว่ายากปุ๊บฉันเซ็งแล้วเนี่ย
จริง ไม่ไม่ ที่เคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ปอเปียะกินยาคลายเครียดนะคะ
มาลงทะเบียนก่อนนะคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโลกใบนี้ไม่ยาคลายเครียดด้วยเฮ้ยทำไมแบบว่าไม่มียาอันเนี้ยแบบว่าแจกจ่ายแบบคนทั่วโลกอ่ะคนทั่วโลกตอนนี้ก็เครียดมากเลยนะ
จะต้องแบบว่า มาลงทะเบียนก่อนนะคะอ่า
อยากกินมาก คุณผู้ชมอันนี้คืออะไรคะ
น้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อ
น้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อ
เพราะว่า เพราะว่าปากเหม็นล้อเล่น
แบบทำแผลในปาก
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
เป็นยาคลายเครียดค่ะ
เป็นยาคลายเครียดนะคะ
ยาคลายเครียดไอ้
เอาน้ำมาให้
โอ้ยห้องน้ำอลังการมากมีขันอาบน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ใช้ทำอะไร
เอาไว้รองอ้วก
ลองอ้วก
จริงเหรอ จริงๆเหรอเราจะโอ้จริงเหรอ
บางคนโดนยาสลบแล้วอาจจะมีอาการแพ้มอร์ฟีนก็เลยหลังจากการผ่าตัดก็จะมีการอ้วกขึ้น
อุ้ย อุ้ย นี่ปักมวยเรียบร้อยเลยอ่ะ
ตัดโงวีไลน์นะคะ
ไม่ดึงค่ะไม่ดึง
โอ้โหวิวดีมากเลยค่ะเห็นผู้ชายแก้ผ้าอาบน้ำด้วยนะคะ
เวลามีปัญหาอะไรอ่ะ มาที่โรงพยาบาลมิลาด้าใช่ไหมสมมตินอนคืนหนึ่งสองคืนอย่างเงี้ยก็สามารถกดเรียกได้เลยนะคะ เนี่ยพยาบาลก็จะถามว่า จะเอาอะไรคะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะกดออกแล้ว
เกงใน เกงในออกแล้วค่ะ
หลั่น
เล่น
หลั่นอย่ากดเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาฉันต้องการความช่วยเหลือจริงๆเดี๋ยวฉันกดไปพยาบาลไม่ตอบ
ค่ะขอบคุณนะคะ
กำลังจะโทรไปขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เออว่าไงลูก
ป้าเดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะ
เออเออโชคดีนะหายเร็วกลับบ้านวันไหน
กลับบ้านวันอาทิตย์ค่ะ
กลับมาเพิ่งถึงบ้าน
มามาเพิ่งถึงบ้านเหรอขอพรจากมาม่าหน่อยสิ
อ่าเดี๋ยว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 
ค่ะ
ขอให้อย่าเจ็บมาก แล้วก็แผลหายไวๆอย่าติดเชื้อ นะลูกนะ
ค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงไวๆปลอดภัย
ได้อยากให้ออกมาสวยๆด้วยค่ะมา
จ้าให้ออกมาตั้งใจเลยลูก
ได้รักมาม่านะ
อย่างนะ
ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนะคะบอกได้เลยว่าจะทำออกมาให้ปังอ่ะอย่าลืมไหว้เจ้าที่ที่นี่แล้วก็อย่าลืมไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
เขาบอกว่าสักทีเถอะกระเทย เริ่มพอเริ่มขึ้น เริ่มบวมนิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะมาให้คุณหมอดูแผลเนาะ แล้วก็ดูว่าความบวมอย่างเงี้ยเป็นยังไงมันจะลดได้อีกไหม วันนี้ก็เริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง สวยไหมล่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างนะคะ
ร้อนมาก
นี่คลินิกใหญ่มาก
อะไรนะ
มีห้องตรวจตั้งหลายห้อง
คลินิกหรือโรงพยาบาลนะคลินิกหรือโรงพยาบาลนะ
ห้อง โรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่มาก
เมื่อกี้บอกไปคลินิก
นี่ห้องทำแผล
นะ
คุณผู้ชมนี่คือคุณหมอที่ให้ปอเปี๊ยะสวยนะคะ
นี่ตัด เออ
คุณหมอหนูชอบมากเลย
แล้วก็ยัง จริงๆยังไม่หายนะหายส่วนนี้เพราะว่าหมอตัดข้างนี้ออกเยื่อข้างนี้นะ
อุ้ยเรียวมาก
เอาตรงนี้ออกไป ใช่ไหมที่บอกคุณแก้มนะ
ใช่
แล้วก็ตัดลงมาถึงนี้เลยคางเล็กลงหมดเลย
หมอตัดตั้งแต่ตรงมุมนี้
จากนี้เลยลงมานี่มาถึงนี้เลย
ลงมาจนถึงตรงกึ่งกลางหน้าเลยเหรอ
ถึงนี้เลย ใช่ถูกต้อง
อุ้ย แล้วทีนี้คุณหมอก็คือเปิดแผลยาวเลยอะสิ
ใช่เป็นแผลยาวเลยข้างในผ่าตลอดเลยเพราะว่าหน้าเดิมมันต่างกันเยอะแต่เราเห็นขมับเราเต็มสวยนะ
หรอ
แต่ก่อนนะเออดูโอเคเลย
นะ สัมภาษณ์คุณหมอดีกว่า คุณหมอเป็นยังไงบ้างพอใจกับ
<laughs> พอใจสิเพราะว่าเพราะว่าสองอาทิตย์จะบวมเยอะหลังสองอาทิตย์ถึงเริ่มยุบเพราะของเราทำเยอะอยู่นะพอเราทำเสริมขมับ
การทำหน้าหนูไหม
ตัดกรามตัดปลายคางตัดกระพุ้งแก้มข้างนี้ออกใช่ไหมเพื่อทำให้เพราะหน้าไม่เท่ากันเยอะทำให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วกันกว่าจะยุบจริงๆอ่ะต้องสามเดือน
อืม ค่ะ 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 อืม ถามคุณหมอดีกว่าคุณหมอเคสหนูยากไหม
สามเดือนเลยเดี๋ยวเสริมทำเสร็จ ยากเพราะว่ากระดูกมันเบี้ยวเยอะ
ยากเหรอ
จำได้ไหมที่บอกตอนแรกมันบิดเยอะ
อืม มันบิดเบี้ยวเยอะ
เออเยอะพยายามทำไงให้มันให้มันใกล้เคียงที่สุดสองข้างไง
ตอนนี้มันดูเท่ากันนะคุณหมอ
ดีเท่าถือถือว่าขนาดไม่ยุบก็ถือว่าเท่ากันแล้วนะดูลงสวยเลยเห็นไหมแต่ตอนแรกมันต่างกันเยอะมากเลยไปดูรูปเดิมหูกับ
สวยขึ้นเยอะมาก
คุณหมอแล้วหนูควรทำอะไรอีกไหม
เอาแค่นี้ก่อนให้ยุบให้หายดีก่อน
หนูควรทำใจ
เออให้หายดีก่อนนะแค่นี้ก็ก็ดูดีแล้วนะเดี๋ยวรอสามเดือนหกเดือนสวยกว่านี้เยอะมันจะเข้ารูปไปเรื่อยๆมันจะรูป
ยืนค่ะ ค่ะ
กี่คะแนนคะครั้งนี้
ถ้ามีร้อยให้ล้านคะแนนเลยค่ะ
เออเลิศค่ะ จะขอดูไหมคะตอนที่ตัดกรามรูปอะ
อุ๊ยมีไหมคุณหมอ อันนี้คือกระดูกที่ตัดออกมาสิบเอ็ดเซนคุณผู้ชมแล้วไม่ได้ตัดแบบว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะนี่คือตัดออกมาทีเดียวเลย
กราม
ด้านขวามือคือมุมกรามด้านซ้ายมือคือคางนะคะคือตั้งแต่แบบ ชิดมุมข้างหูอ่ะยันมาตรงคางของเราอ่ะ และที่เห็นก้อนเหลืองๆที่เป็นแบบว่าเหมือน yellow tissue นั่นคือไขมันนะคะ
แก้ม
ก็วันนี้เป็นวันที่ครบ ยี่สิบ วันนะคะสำหรับการไปทำหน้ามาใหม่เกือบทั้งหน้าเลยนี่นะคะใบหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าพึงพอใจกับผลการผ่าตัดมากนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอรวบผมให้คนได้ดูหน้าเต็มๆแล้วกันนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะใบหน้าหลังจากที่เรารวบผมแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่ดูตรงขมับก่อนจากขมับที่เคยแบบว่าฟีบนะคะตอนนี้ขมับก็เต็มมากขึ้นให้ใบหน้าตรงส่วนข้างบนอ่ะดูกลมดูมนขึ้นนะคะส่วนข้างนอกจากจะตัดตกแต่งให้มันดูแบบเป็น V shape มากขึ้นนะคะคุณหมอก็ได้ทำการแบบว่า กรอกระดูกตรงส่วนนี้เพื่อให้คางของเรามีความส่วนโค้งเว้าให้แบบว่ามันเหมือนกับมีนูนออกมานั่นเองนะคะยี่สิบวันน่ะลดบวมได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะนี่คือใบหน้าเหมือนกับคนที่แบบ ทำหน้าจากที่เกาหลีมาแล้วประมาณแบบสองเดือนสามเดือนน่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปอเปี๊ยะจะทำคลิปออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการครบหนึ่งเดือนสามเดือนนะคะ แล้วก็หกเดือน เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูว่าวิวัฒนาการของใบหน้าปอเปี๊ยะหลังจากที่ทำศัลยกรรมยกหน้าเครื่องใหม่ เครื่องใหญ่สุดๆมาแล้วเนี่ย มันจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่พลีชีพมากๆนะคะ กับการที่แบบเสียเงินก้อนโต ที่ปอเปี๊ยะอุตส่าห์แบบว่าเก็บมาเกือบทั้งชีวิตนะคะ ในการที่จะต้องแบบทำหน้าตัดสินใจอยู่นานมากแล้ว แต่ว่าที่แบบไม่ทำสักทีนึง แล้วก็ต้องรอจนอายุสามสิบกว่าแล้วมาทำเพราะว่า เรื่องเงินอย่างเดียวค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอเปี๊ยะด้วยนะคะ ถ้า เป็นไปได้อะก็อยากให้กดแชร์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมกราบจริงๆนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
คนจะบอกว่าพวกเนี้ยธรรมชาติไม่ชอบชอบศัลยกรรมทำมาเดี๋ยวก็
แล้วเวลาผู้ชายหล่อๆเดินผ่านมันมองกันไหม
มันชอบมันชอบพูดแบบเนี้ย
มันก็มอง
เออ
เพราะฉะนั้นความสวยความหล่อมันสำคัญ อย่ามาว่าเลย
เออ
แล้วก็ในเมื่อที่โลกเราอ่ะ
อืม
ทุกวันนี้มันตัดสินคนที่ภายนอกอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสวยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าโลกมันโหดร้ายขนาดนี้ แล้วก็ต้องบำเรอตัวเองด้วยการแบบว่าเสริมความสวยเข้าไปด้วยนะคะ
อืม